สวัสดีทุกคนนะคะ พี่น้องชาว YouTube นะคะหน้าสดมาก <laughs> มานั่งเฝ้าหลานๆนะคะ มานั่งเฝ้าหลานๆที่สวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้อากาศดีอย่างฝนไม่ตก ก็มีแดดนิดหน่อย มีแดดนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เวลาที่ไต้หวันก็น่าจะ5 โมงกว่าแล้วนะคะ 4-5 โมง มานั่งเฝ้าหลานๆ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เด็กๆหลานๆนั่งเล่นอยู่นู่น คนก็จะมานั่งเล่นกันตามสวน ออกกำลังกายกัน ดูบรรยากาศ เขียวชอุ่มจ้ะหลังจากฝนตกเราก็จะเขียวชอุ่มร่มรื่น วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ บางคนเขาก็จะมานั่งเล่นที่สวนกัน ต้นมะยมก็มีเลยพี่น้อง <laughs> ต้นมะยม ต้นมะยม ไต้หวันก็มีต้นมะยม สวัสดีทักทายทุกคนเลยจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าสดมากแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายจ้ะ แต่ก่อนจะเป็นแผ่นหนาๆดำกว่านี้อีก นั่งเฝ้าหลาน มานั่งเฝ้าหลานนะคะ มานั่งเฝ้าหลานๆเล่น สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคนนะคะ พี่น้องชาว YouTube